คนพัทยาเขาฝากร้านเด็ดมาบอกต่อค่ะ เป็นร้านยำตำแซ่บที่บอกเลยว่านัวมากพิกัดร้านชื่อเจริญลิ้น เจริญลิ้น หน้าร้านเขาจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ตั้งอยู่ที่นาเกลือ ฝั่งตรงข้ามนาเกลือ ยี่สิบสาม จานแรกหากินยากมาแล้วต้องสั่งตำมังคุดคัดมาแล้วว่าดีจริง ร้านเขาใช้เคยสดชูรสชาติให้ยิ่งเข้มข้นทานคู่กับมังคุดกรอบๆและปลากรอบนี่โคตรเด็ด จานนี้ก็ไม่แพ้กันเลยนะคะ ลิ้นวัวย่าง ไม่รู้เขามีเคล็ดลับอะไรแต่มันนุ่มมาก
เป็นครั้งแรกที่กินแล้วนุ่มขนาดเนี้ย
ๆ ยิ่งจิ้มน้ำพริกและตามด้วยผักดองนะ อือหือมิชลินก็มาเหอะ มาชิมจานนี้ด่วนเหล่าเจริญลิ้น เห็นแล้วน้ำลายสอเลยค่ะ ทะเลสดมากแล้วน้ำยำมาแบบโอ้ครบรสและหอมปลาร้าสุดๆอ่ะ และมาครั้งนี้นี่เจอเพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่ด้วยนะคะ แกงเปรอะใครจะไปคิดว่าแกงเปิดแม่งโคตรอร่อย นี่อยากให้ทุกคนลองจริงๆนะข้าวเหนียวจิ้มซดน้ำตามโคตรดี มีอีกจานนึงค่ะพี่คันย่า คนชอบทานเนื้อหลงรักแน่นอนค่ะ มันหอมมาก จานนี้ก้อยทูน่ามะนาวกินครั้งแรกเลยนะ ยอมรับเลยว่าโคตรเซอร์ไพรส์หอมเครื่องมาก ยิ่งกินกับอะโวคาโดยิ่งแบบมันเข้าไปใหญ่อะส่วนจานนี้หมดก่อนใครเลยนะคะตำเส้นเล็กปลาแซลมอน ดูแซลมอนดีทุกคนให้มาแบบชิ้นหนาใหญ่และน้ำยำน้ำตำซึมเข้าเส้นทุกอนูอะได้รสชาติแบบเต็มร้อย จานนี้แซ่บนิดนึงนะ แนะนำให้สั่งปีกไก่ทอดมาแกล้มค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก ชิมครบทุกเมนูเชื่อแล้วว่าเป็นร้านเด็ดของคนพัทยาจริง ๆ อร่อยไม่หลงไม่เหลือเลยสักอย่าง
ชอบมากอะทุกอย่าง
เซฟร้านนี้ไว้และตามมาที่ร้านเจริญลิ้นค่ะ